สวัสดีเด้อ เอฟ ซี เป็นจังได้ ผู้ติดตาม ดาวโจรสตาร์กับลาวประตูชัยพี่น้อง โชคมันกันแน่บ่เนาะ ลาวดาวโจรลาวประตูชัย เขาหมดเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะ เขาทุกรอบเลยหก หกหลุดเจ็ดหลุดพี่น้องหกเด้งเจ็ดเด้งพี่น้อง มาตรฐานเนาะพี่น้องวันนี้เนาะมาตรฐานแท้ มาตรฐาน คักๆเลย เขาแม่นยำเลยเนาะพี่น้องเนาะ ดาวโจรสตาร์ก็ได้ ทั้งบนทั้งล่าง สิบสามกับหก หกเก้า วิ่งเก้าวิ่งสามลูด เขาหมดตัวสำรองกับเขาสองสาม ได้สามอยู่ เอาพี่น้องไปไปที่เบิ้ง ของวันที่ สิบหกก็มาเบิ้งของวัน ย้อนหลังของวันที่สิบห้าก็นะพี่น้องเนาะของมือนี้กัน มื้อเช้านี่มันกันแล้วล่ะพี่น้องได้หลายอยู่ ได้หกเจ็ดอย่างหกเจ็ดดิ่งอยู่ ดาวโจรสตาร์วันที่สิบห้าธันวาคมก็ จับคู่เก้าสาม แปดสาม เจ็ดสอง สองสามวิ่งเก้าสามกลมเด่นเก้าสามล่อง สามสอง สามตัวกะ สองเก้าสาม เก้าสองสาม เขาลูดพี่น้องเขาลูดเก้าทั้งเก้าทั้งสามเลย เขาลูดเก้าสามได้ บนหนึ่งสาม ล่างหกเก้า สองเด้งพี่น้องเนาะ ลาวประตูใจจับคู่เก้าห้า หนึ่งสองแปดสอง ห้าหก วิ่งเก้าห้ากบเล่นเก้าห้าล่องห้าหก สามตัวห้าเก้าห้า เก้าห้าหก เข้าหกพี่น้อง เข้าหกลาวประตูใจ ในสี่หก ลาวสันติภาพ จับคู่ หกเจ็ดหนึ่งห้าหกศูนย์ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ วิ่งหกเจ็ดกลมเด่นหกเจ็ดล่องห้าศูนย์ สามตัวศูนย์หกเจ็ด เจ็ดห้าศูนย์ เขาทั้งบนทั้งล่างเขาทั้ง เจ็ดได้ทั้งบนทั้งล่างพี่น้องได้แปดเจ็ดกับ เจ็ดเก้า ได้สองแล้วได้ ได้สอง เด้ง ประชาชนลาว ลาวสันติภาพได้สองเส้นหนึ่ง ประชาชนลาวจับคู่เก้า เก้าแปด เก้าสาม แปดเจ็ดเจ็ดหนึ่งวิ่งเก้าแปด กลมเด่นเก้าแปด ล่องเจ็ดหนึ่ง สามตัว เก้าเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเก้าแปด เขา เก้าลูดเก้าเขา ตัวกลมได้เก้า ตัวสำรองได้เจ็ด สะสมดาว ตัวตัวสำรองได้หนึ่ง ได้เก้าสี่กับสิบหกพี่น้อง ลาวเอกตา จับคู่สามสี่ ห้าสี่สองสาม สามเก้า วิ่งสามสี่กลมเล่นสามสี่ร่องสามเก้า สามตัว เก้าสามสี่ สี่สามเก้า สี่สามเขาทั้งสองตัวเนาะพี่น้องเนาะ สามสี่เป็นสี่สาม สี่สามสี่ศูนย์ ได้สองเด้งได้ จะได้ทั้งหมดพี่น้องที่ว่าเขามาเนี่ยฮะเขามาเนี่ยนั่น หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าผมแม่ได้เก้าเก้ารายการพี่น้อง โชคหมานอยู่ดีเนาะพี่น้องเนาะได้บ่หน่อยเด้อพี่น้องผู้ใดเขามาเบิ่งก็ได้ เรียกค่า หมูขาไก่หมดละพี่น้องเอามาเบิ่งวันที่สิบหกแล้วพี่น้องบัดนี้เด้อบ่บอกหลายใหญ่ห้าง จัดไปวันที่สิบหก วันที่สิบหก มื้ออื่น เสาร์ที่สิบหก เสาร์ที่สิบหกโอ้ยหันตัวกล่องดีๆก่อนพี่น้องเสาร์ที่สิบหกมื้ออื่น จับคู่ ดาวโจรสตาร์จับคู่ สามเจ็ด เมื่อนี้คำจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมันติดหลายอย่างสามเจ็ด สามแปดก็เห็นอยู่ดอกเงินก็เห็นแล้วจักหน่อยก็เห็นแล้วพี่น้อง สามแปด สามแปดห้าแปด ห้าแปด ห้าแปด ห้าหนึ่ง วิ่ง วิ่ง วิ่งสามเจ็ด สามเจ็ด สามเจ็ดวิ่ง สามตัว สามตัว เจ็ดหาหนึ่ง เจ็ดห้า หนึ่ง ห้าสามเจ็ด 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 เจ็ดห้าหนึ่ง สามตัว วิ่งสามวิ่งเจ็ด สามวิ่งเจ็ด กลมเด่นสามเจ็ด จอเด่นจอหลุด ล่องหาหนึ่งจอหลุด เล่าประตูชัย เล่า เล่าประตูชัย ประตู ชัย ประตูชัยจับคู่ ประตูชัยจับคู่ จับคู่ เก้าเกต เก้าเกต เก้าเกตเกตศูนย์ เกตศูนย์ เกตศูนย์แปดเกต แปดเจ็ด ศูนย์แปดเจ็ดเก้าสาม เก้าสาม วิ่ง วิ่ง เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด สามตัว สามตัว สามเก้าเจ็ด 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 เจ็ดเก้าสาม เจ็ดเก้าสาม เจ็ดเก้าสามสามตัว สามเก้าเจ็ดสามตัววิ่งเก้ากับเจ็ด กลมเด่นเน้นจอรูดเก้าเจ็ด ล่องจอรูดเก้าสาม ลาวสันติภาพ ลาวสันติภาพ ลาว สันติภาพ ภาพ สันติภาพ จับคู่ แปดสาม อ๋อคือจ่อเขาสนามบันพี่น้องแปดสามเอาต้องกลมใช่เอา แปดสาม ศูนย์แปด ศูนย์แปด สามว่าท่านเอาดอกจันเดี๋ยวกี่รถ ทำไมมา ศูนย์แปดอะไรศูนย์แปดแล้วก็ สองสามประมาณ หนึ่งสอง หนึ่งสอง สองสาม สองสาม วิ่ง วิ่ง แปดสาม วิ่งแปดสามสามตัว สามตัว หนึ่งแปดสาม หนึ่ง แปดสาม โอ้ได้หมดทุกตัวบ่เนาะพี่น้องเอ้ยเอาใส่นี่เป็นหยังล่ะ หนึ่งแปดสาม แปด หนึ่งสองไว้นี่แล้วพี่น้องได้เบียดเบียดเขาไว้นี่ ซ้ำนี่ละ ถ้าภาพกับว่าท่านว่าได้เขียนพ่อ <laughs> ว่าเป็นหยังดอก เอาไปโหลดพี่น้องเนาะจื้อได้อยู่ดอก เขียนลุดหน้าลุดหลังละพี่น้องเอาเบิ่งเอา ถ้าภาพก็ใส่ว่าเต็มสันติภา <laughs> แปดหนึ่งสอง หนึ่งแปดสาม วิ่งแปดสาม ผมเด่นเน้นจอหลุดแปดสาม ล่องจอหลุดหนึ่งสอง ประชาชนลาว ประชาชนลาว ชนลาว ชนลาว จับคู่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ สี่เก้า สี่เก้า เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าวิ่ง วิ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์วิ่ง สามตัว เก้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ดเก้า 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 เก้าเจ็ดศูนย์ วิ่งเจ็ดวิ่งศูนย์ กลมเด่นเน้นเจาะหลุดเจ็ดศูนย์ ร่องเจ็ดเก้า ลาวเอกตา เอกตา จับคู่ เก้าแปด เจ็ดไอแปดเจ็ด แปดเจ็ด สองสาม สองสาม สามสี่ สามสี่แล้วก็ วิ่ง วิ่ง เก้าแปด สามตัว สามเก้าแปด เก้าแปด สามเก้าแปด เก้าสามสี่ เก้าสามสี่ สามเก้าแปดวิ่งเก้าวิ่งแปด กลมเด่นเน้นเจาะรูดเก้าแปด ลองเจาะรูดสามสี่ เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อพอได้เข้ามาแล้วก็ได้เอาไปรวยกัน รวยเลยวันกันพี่น้อง มื้ออื่นเช้า ดาวจนกับหกทุ่มครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ลาวประตูชัยกับตีห้าสี่สิบห้าเริ่มกันเนาะพี่น้องเนาะ แจ้งขึ้นมาไผมาตะลงตลาดออกตลาดตะลีกะ แม่ค้าในตลาดทุกคู่ทุกคนจัดกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ ดาวโจรสตาร์จับคู่วันที่สิบหกธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จับคู่สามเจ็ดสามแปด ห้าแปด ห้าหนึ่งวิ่งสามเจ็ดกำเดินสามเจ็ด ล่องหาหนึ่ง สามตัวหาสามเจ็ด เจ็ดหาหนึ่ง ลาวประตูชัยเก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ แปดหก เก้าสามวิ่งเก้าเจ็ดกำเดินเก้าเจ็ด ล่องเก้าสามสามตัว สามเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าสาม ลาวสันติภาพ แปดสาม แปดศูนย์ หนึ่งสอง สองสามวิ่งแปดสามกลมเด่นแปดสามล่อง หนึ่งสองสามตัว หนึ่งแปดสามแปดหนึ่งสอง ประชาชนลาว เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์สี่เก้า เจ็ดเก้าวิ่งเจ็ดศูนย์กลมเด่นเจ็ดศูนย์ล่องเจ็ดเก้าสามตัวเก้าเจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ดเก้า ลาวเอกตา เก้าแปดแปดเจ็ด สองสาม สามสี่ วิ่งเก้าแปดกลมเด่นเก้าแปดล่องสามสี่ สามตัวสามเก้าแปด เก้าสามสี่เอาพี่น้อง แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้พวกเขามาใหม่ก็ กดกระดิ่งติดตามไว้เพื่อเอาไปรวยกันเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ติดตามสู่ขู่สู่คนลำลำรวยๆกันเด้ออย่าเจ็บอย่าจนกันมืออื่น รวยเทิง ลาวประตูชัยเทิงรัฐบาลโอ้หลาย หลายรายการเนาะพี่น้องเนาะเอารวยๆ คัน ลาวประตูชัยคือมื้อนี้ปาติโตพี่น้องเอ้ย เอาเป็นเอาเนาะพี่น้องเนาะพี่น้อง สุขูสุขคนโชคมันกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าจนกัน เงินน่องท่องไหลเงินไหลน่องท่องไหลมา ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองพี่น้องสุขุสุขคนอยู่สุขสบาย พอกันไหมหลับต่อไปพี่น้องสวัสดี